คาถาบูชาพญานาค นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินังนาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง นะติตัง พญามะ นาคายะ อภินัง นาคาสาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง มะยัง